เบิร์ดเดย์สอนทองครับ สับเปลี่ยนกับพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอม ติดตามชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ วันพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้นะครับพบกับทีมงานนพรัตน์
เจ้าเปียงมิน จากถิ่นฐานด้วยเหตุการณ์ในบ้านเมือง
คืนพรุ่งนี้นะครับพบกันที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับนพรัตน์ไม้หอม
ทำให้คุณ แค้นเคือง มันมีเรื่อง ให้เจ็บใจ สักวันจะต้อง ลือนาม จะสร้างความ ยิ่งใหญ่ ทุกคนไม่กล้า มาขัดใจ จะยิ่งใหญ่ ใน แผ่นดิน โถ่เว้ย เจ็บใจนะ ท่านพี่ มานิรุตโนราธา เห็นไอ้อารมณ์เสียงทุกข์มันดีกว่าข้าเพียงมิ คอยดูนะ สักวันหนึ่ง ท่านพี่จะต้องเสียใจ เพราะไอ้สวะต่างใจเลือดเยี่ยมไว้
กราบขอบคุณนะครับที่ มีรางวัลน้ำใจให้กับ พระเอก มหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์สอนทองนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมผลงานการแสดงนะครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกความรักความเมตตานะครับ ที่มีให้กับเพลงเบิร์ดเดย์สอนทองนะครับ
คุณลูกกอล์ฟครับ
ครับผม
พรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้เราแสดงที่ไหนครับ
สารกลาง
โอ้ครับ
จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ช่วยกาแฟสัมพันธ์ด้วยนะ
ประชาสัมพันธ์
ครับ
ครับวันพรุ่งนี้นะครับทำการแสดงที่ศาลหลักเมืองนะครับ
ครับผม
ศาลกลาง จังหวัดนนทบุรีตรงไหนกันแน่วะตรง ศาลหลักเมืองหรือศาลกลางกันแน่วะ
ศาลหลักเมืองครับสี่แยกแคราย
เป็นไรพระองค์ท่านมีอะไรไม่สบายใจพระเจ้าค่ะ
ก็พี่ชายกูสิวะ เห็นไอ้ลูกต่างสายเลือด
พระเจ้าค่ะ
มันดีกว่ากูเพียงหมิ่น
ยังไงก็พี่น้องกันพระองค์ท่าน
พวกมึงคอยดูนะ
พระเจ้าค่ะ
ตราบใด ที่ยังมีกูเพียงหมิ่นอยู่ กูจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ไอ้อลองสิ่งทุกมันพ้นจากพินกูไป เขาไล่แล้วอยู่ไม่ได้
อ่ะ
ไป
ไปก็ไปพระองค์
ฉันพาไปที่โน่นค่ะ
และฉากนี้
เฮ้ยเฟ
พบกับดาวยั่วน้องฟิล์มครับ
อะไรอะ
มึงเล่นอะไรเนี่ย
เล่นอะไรอะ
เดี๋ยวคนเขาเห็นเกงในอ่ะ
เขาไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใส่มา
หาจริง
ไม่เห็น
ออกมาค่ะ
เน็ต ดักหน้าเอาไว้ทำไม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ที่ฉันมาหาพี่วันนี้เนี่ยนะฉันนี่นะร้อนอกร้อนใจมากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยอีนี่เขาเป็นอะไรวะเนี่ย ที่ไปเนี่ยตอนแหลตาใสๆ
ที่ฉันมาหาพี่วันนี้เนี่ยนะฉันน่ะมี
ไปรับรางวัลก่อนเดี๋ยวอีนี่กูรับมือเอง
ขอบคุณครับ
เป็นไรอ่ะ
ให้แบบนี้ดีเลยไม่ต้องแกะ
เขาเรียกว่าแบบมันมีจริตจะก้านในการแบบมาหาผู้ชาย
จริงอ่ะ
ใช่
มีเรื่องอะไรจะมาหาพวกเราโอ๊ย นี่กูเป็นไรวะที่ผีผลักปะวะ คุยกับเจ้า
จัดการไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เรียบร้อย
เดี๋ยวกูเปียงหมิ่นเอง
เอาเลยลูก ท่านไม่ได้สิของผม
อ๋อเหรอ
ของผม
เราเห็นเล่นเราอยากเล่นด้วย ว่ายังไง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เสด็จพี่เพคะพอดีว่าที่หม่อมฉันมาหาเสด็จพี่วันนี้หม่อมฉันน่ะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจจังเลยเพคะ
มีเรื่องอะไรก็รีบพูดมา
มีเรื่องแป๊บนึงนะคะ
ใครจะเอาอีนี่เอาคนเลยกูไม่เอาคนเลย
ทำไมอ่ะ
ดูดิอีห่าเดินไปรับรางวัลอย่างเงี้ยแล้วเวลาถ้าได้กันขึ้นมากูไม่ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องขนาดนั้น
ไหนก็จะเข้าล็อก โอ้โหมึงนั่งแบกขนาดนั้นอีเหี้ยเดี๋ยวก็ไฟดูดหรอก โอ้ยขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนวลใจนะครับขอบพระคุณคุณนายมาให้หญิงคุณหญิงสารแหนกด้วยนะครับผม
ใช่
ขอบคุณด้วยนะคะ
กูพูดไปเรื่อย ขอบพระคุณไอ้มาเยอะมาเยอะ
รู้
เหี้ยน่ะรู้มาก
ไป
ไปที่
จะมาไหมคะ
มาที่มึงจะไปไหมล่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ
แหม อีหานเล่นอย่างนี้หน้าทำกันเดียวรันใส่
มึงผู้วางตลอดเลย
พี่เบิร์ดจ๋า
พี่เบิร์ดไม่ลองไปแบบน้องฟิล์มบ้างเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ผู้ใหญ่คนเพชรด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณลมใจนะครับที่มีกับสิ่งทีมงานนะครับเรื่องเบิร์ดในสวนทองนะครับแล้วก็ในทางทีมงานนะครับขอบพระคุณมาก
มึงบ่นอะไร
มีอะไรก็พูดมาพี่จะรีบไป
เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ช่วยตัวใน
เจ็บอะไรเนี่ย
เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อาย
โดนใจอย่าทำแบบนี้
ตรงนี้โอ๊ยเจ็บ อยากให้อายก็ใจของแกก็ออก ให้แน่โอ๊ยเจ็บตรง
โอ้โหแม่คุณเลย
นี่เอว
ออกไป
เด็กต้อง
สู้เขาลูก
อีลิอยากให้อายเจอไปข้างแกก็ออก
สู้เขา มันถอยไปเลย
ให้แน่โอ
สู้เขา
ร้อนจนให้น้อง
ก็ไม่
ไม่กดเว้ย
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวงานพรุ่งนี้ งานพรุ่งนี้เขาจะเล่นเรื่องใหม่หรือเปล่า
เฮ้ย
อ้าวอีฟิวอะไรอะโอ้โห
มึงดูด้วยดิ
ครับ ระวังเจ๊
แหมมึงนี่ได้กำไรตลอดเลยนะ
เขาทำนางนอนไปแล้ว
เป็นเหมือนได้
ไอ้ห่าไม่เจอเด็กสักคนว่ะ
หยุดซะอย่าทำแบบนี้ถ้าไม่อยากตาย
เอาไม้ไม่ดังเอาไม้
มันแน่นอก ให้ยกออก
แน่นอกอีกแล้ว
ให้ได้เอาไว้ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยว เป๊ะ ร้องเพลงนี้ไม่เหมาะ
เออ
ร้องแน่นอกไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ
ต้องร้องเพลงเนื้อกู
ร้องยังไงอ่ะ
ไม่มีอก ให้ยกออกนมไม่มีดันจังเลยนะอีดอก
อยู่ข้างเดียวกันต้องช่วยเหลือกัน
ลุยเลยลุยเลย มันนึกเพลงอยู่
มึงนี่นะมันตลกรู้ทัน
ออกดึกก็จะอื่นนิดนี่แหละนิดนึง
คิดสิคิดสิคิดสิ
คิดอีกแล้วเหรอ
คิดสิ
อ่ะจะคิดก็คิดคิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีคะป๊อกเกอร์สปริงดา ปาทางโกปาซอง
ไปเล่นกันหน้าวัดไป
เหมือนสนุก
ไอ้นี่ก็ชอบอีนี่ก็เพลิน
กลับไปซะ
โอเค are you ready?
เฮ้ย
วันนี้ไม่ชอบ
เฮ้ย
ไม่ชอบอะไรจัด
เฮ้ย
อะไร อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ มึงพูดอะไรอ่ะ
ช้าช้าเอาช้าช้าก่อน
มันเป็นภาษาอังกฤษไง
อ๋อภาษาอังกฤษ
เออช้าช้าก่อนช้าช้าก่อน
โอเค are you ready?
เออ
วันนี้ไม่ชอบอันนี้ชอบอะไรแต่
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยว
เร็วๆเลยเร็ว
Y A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  Y A A Y A A A Y A A A
อ้าวไม่มี เว้ย
ออกไปซะพี่ไม่อยากฟัง
เข้าไปสิ
โอ้โห
เข้าไปสิ
ลูกฟิล์ม หมดแล้วมั้งลูก
อีหาจิกมาเล่นกันไอ้นี่ได้ เดี๋ยวก็แทกหน้าแตกทำไง
ถนอมน้องเขาหน่อยสิวะ
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ลองดูสิมันจะเป็นยังไง
ขอร้องแหละ ปล่อยฉันไปเถอะ
อะไรเนี่ย มึงจะบินไปหาแม่มึงไอ้ฟิล์ม
ถ้าเขาตีมา
มึงมาปั้มผู้ชายมึงไม่ต้องบิน
เออ
ไม่ต้องบินใช่ไหม
ไม่ต้องบิน
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ลองดูสิมันจะเป็นยังไง
โอ้ย มึงจะขี่ม้าไปไหน
ไอ้ก้องถนอมกูหน่อย
เออกูรู้มึงจะ มึงต้องมาปั้มผู้ชายเฮ้ยระนาดเขาปั้มเนี่ย
อ๋อนี่มันดีๆนะมันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ลองดูสิมันจะเป็นยังไง
โอ้ย
ไอ้ก๊อฟ ไอ้เหี้ย
ชิบหาย
ล้มไม่มีทรงเลยฟิล์ม
มึงเตะเป็นลูกบอลเลย
อีนี่เขา acting ดีนะกูชอบจังเลย ใครบอกเดี๋ยวก็ดูหัก
ไม่หักหรอกทนมือทนตีนเนี่ย
เชฟบ้า
ยังไม่จบด้วย
ร้องเยอะซะด้วย
อย่าเถิดนะเดี๋ยวเถิดนะเดี๋ยวเถิดนะ
ไอ้สัตว์รู้มากแล้วมึงอะ
มึงเนี่ยมันวอนจริงๆรู้มากแต่รู้มาก
รักน้อยจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ
ช่วยด้วย
เจ็บบ้านะ
อย่าทำแบบนี้
ไอ้กูเอง
เอา
รักน้อยจริงนะอย่าทิ้งน้องนะอ้าวเจ็บ
อย่าทำแบบนี้เลย
กูเองไอ้ก๊อฟครับนะ
โอ้โห แม่ง
ไม่ทันว่ะ
เหมือนต้นโพล้มเลย
เฮ้ย อย่าทำแบบนี้ โถ่เว้ยไอ้ก๊อฟ
กูเอง เฮ้ยคิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เบิร์ด
ไอ้เหี้ย
เขารักตัวเองนะ
อันนี้
ไอ้ก๊อฟ
มีงานเมื่อไหร่อีกอะ
ทำไม
ให้กูไปเป็นนางเอกไหม
ลิเกเลิกพี่ลานจ่ายค่าตัวแล้วอ่ะ มาจ่ายค่าตูดกูด้วย สอนแล้วเลว ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ขอโทษก็มันผลักมาพอดี
อ่ะเฮ้ย
เฮ้
โอ้โหมาแล้ว ออกไปเฮ้ยช่วยคนด้วยโอ้ยมาแล้วเฮ้ยช่วยด้วย
โอ้โหลันเหลือเกินนะอี มึงนี่มันลันจริงๆอีเฟรม
หมดกันกู
อย่างมึงไม่ถึงพระเอกหรอกอย่างมึงต้องพวกกู
ลองกูเลยเกม
เรียกพี่แล้วเนาะ
ช่วยด้วย
ไป